สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของตัวอาชีพที่เป็นนักแปลหนังการ์ตูนญี่ปุ่นอาชีพนี้น่าทำไหมแล้วคนที่จะทำงานเป็นนักแปลหนังการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกัน คนที่ จะมาแปลหนังการ์ตูนนะครับแปลหนังการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย ก็คงต้องมีคุณสมบัตินะครับในหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวความชอบ ในความชอบในตัวของตัวอนิเมะนะครับอนิเมะหรือว่าในตัวของหนังการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอันที่2นะครับก็ต้องมีความแตกฉานในเรื่องของตัวภาษานะครับทางภาษาอันนี้รวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับภาษาไทยแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น นะอันนี้ต้องแตกฉานในเรื่องภาษาเรื่องของสำนวนต่างๆอันที่3นี่คือว่า ต้องอ่านมามากอ่านในที่หมายถึงว่าอ่านหนังการ์ตูนนะครับอ่านหนังการ์ตูนนะครับดูหนังการ์ตูนเสพพวกนี้ เยอะเข้าไว้นะครับพอเสพเยอะเข้าไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มมีสามารถจับได้ว่าในเรื่องของสำนวนการพูดนะครับคำ ที่ใช้นะครับที่มันโดนนะครับมันควรจะเป็นคำไหนที่มันโดนคำไหนที่ควรจะเหมาะ งั้นสิ่งที่นี้เราต้องเสพให้มันมากเข้าไว้นะครับ ไม่เป็นหนังการ์ตูนหนังสือการ์ตูนการอ่านการดูอันนี้ต้องเสพให้เยอะไว้ 4. ความมีวินัยนะครับความมีวินัยการตรงต่อเวลาเพราะว่า ไอ้เจ้าหนังการ์ตูนที่ว่าเนี่ยนะครับเวลาที่เขาจะส่งงานมาให้เราป้อนงานมาให้เรานะครับมันจะมี deadline นะครับคือไม่ได้ส่งมาแปลแล้วก็ เลื่อยเปื่อยไม่มีวันจบไม่ใช่มี deadline ยิ่งเป็นหนังการ์ตูนเนี่ยที่เขากำลัง on air อยู่เนี่ยมันเรียกว่าประมาณ1 week นะครับ1 week 1ตอนนะ1 week 2ตอนอะไรก็แต่ คือมันต้องเสร็จให้ทันก็ต้องส่งมาให้ทีมนักพากย์ การ์ตูนเสร็จปุ๊บกว่าจะบันทึกเสียงนู่นนั่นเขาก็มี process ของเขาโดยประมาณเนี่ยถ้าเป็นการ์ตูนที่ออกทุกๆออกฉายนะครับทุกๆ week ละตอน2ตอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลให้ทันตาม speed ตัวนั้นงั้นต้องการมีวินัยการตรงต่อเวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญการแปลหนังการ์ตูนเนี่ยจะมีความยากอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวจำนวนคำที่เขาพูด จำนวนคำที่เขาพูดถ้าไอ้เจ้าตัวการ์ตูนที่อยู่ในหนังการ์ตูนนะครับ เขาสมมติพูด10คำ ปั๊บ10คำ เวลาเราแปลเนี่ยให้กับทางทีมนักพากย์มันก็ต้องประมาณ10คำอาจจะบวกลบนิดนึงเพื่อที่ว่าเวลาที่เขาแปลเนี่ยมันจะได้เข้าปาก กับไอ้ตัวละครตัวการ์ตูนที่เขากำลังพูดอยู่นะไม่ใช่ไอ้เจ้านี่พูดไป10คำแต่แปลมา20คำ มันพอมันพากเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขาพากเสร็จมันไม่เข้าปากพอมันไม่เข้าปากเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่เข้าปากกับตัวละครในการ์ตูนเสร็จปุ๊บเนี่ยคนดูมันจะ แหม่งแม่งละมันจะแหม่งแม่งละจริงๆมันไม่ผ่านหรอกมันไม่ผ่านนะตอนนั้นไม่ผ่านละ มันจะไปตกหนักอยู่ที่ทางโดยส่วนทีมพากย์นะครับทีมพากย์เขาก็จะเห็นโอ้ ไอ้การ์ตูนพูดไป10คำไอ้นี่แปลมา20คำเขาตัวทีมพากย์เนี่ยทำงานยากขึ้นละเขาก็ต้องไปแปลงคำนู่นนี่นั่นเพื่อให้มัน อยู่ในช่วงของการขยับปากตัวนั้นนะครับอันนี้ก็หนึ่งในเรื่องของตัวจำนวนคำนะครับที่มันจะต้อง พอดีให้มันเข้าปากกันนอกเหนือจากนี้นะครับที่เมื่อกี้ผมพูดในเรื่องของคุณสมบัตินะครับในเรื่องของความแตกฉานในเรื่องภาษาทั้งภาษาไทยและก็ภาษาญี่ปุ่น อันนี้เนี่ย สำหรับผมนะสำหรับผมคนอื่นจะไม่แน่ใจเป็นยังไงแต่สำหรับผมก็คือเป็นเรื่องของความยาก เพราะว่า ในการที่จะแปลเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาไปพากย์เสร็จปุ๊บเนี่ย คนฟังหมายถึงเด็กๆอาจจะเป็นวัยรุ่นฟังแล้วเข้าถึงได้ กับไอ้ศัพท์นั้นณตอนนี้ผมก็ยอมรับนะครับผมอาจจะไม่เก่งในประมาณนั้นนะครับเพราะว่า บางศัพท์บางคำนะครับหรือว่าคำพูดบางคำเนี่ยเราแปลไปอาจจะดูแข็งๆนะครับแต่ว่าวัยรุ่นอาจไม่ได้พูดแบบนั้น หรือว่าในสังคมทางขนาดนั้นเป็นคำที่เขาไม่ได้คอยใช้กันหรือฟังแล้วมันก็จะเข้าใจยาก เพราะฉะนั้นไอ้การประดิษฐ์คำนะครับไอ้การดูเรื่องของสำนวนนะครับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย ให้กับวัยกับคนที่ดูให้กับตัวการ์ตูน ที่เขากำลังแสดงอยู่ในหนังการ์ตูนนั้นนะเป็นสิ่งที่มีความสำหรับผมนะมีความยากคนอื่นอาจจะง่ายก็แล้วแต่สำหรับผมมีความยากก็เป็นข้อสังเกตไปนะครับคนที่ทำตัวนี้เนี่ยก็มีคุณสมบัติอย่างประมาณเนี้ยที่ผมว่าเข้าไป ส่วนรายได้นะครับรายได้เนี่ยก็ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนประมาณสักตอนหนึ่งก็ประมาณสักในระดับสัก 2,000 บวกลบก็แล้วกัน 2,000 บวกลบ ตอนหนึ่งประมาณสัก 2,000 บวกลบแต่ตอนนี้อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็อาจจะอยู่ประมาณ 2,000 3,000 น่าจะเป็นประมาณแถวๆนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็มีความอิสระนะครับอิสระในแง่ที่ว่าอยู่บ้านไม่ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมครับแปลที่บ้านได้แปลที่บ้านได้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอแปลเสร็จก็ส่งเมลนะครับส่งต้นฉบับคืนให้กับทางตัว สถานีหรือว่าผู้มาจ้างวานก็มีความอิสระ แต่ที่สำคัญก็คือว่างานนี้มันก็ต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบนะครับมีวินัย อันนี้สำคัญนะครับสำคัญผมก็เน้นย้ำอีกประเด็นเรื่องของความสำคัญเพราะว่า หนังเขามีกำหนดการฉาย พอมีกำหนดการฉายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะแปลเลื่อยเปื่อยไม่ได้นะครับถึงเวลา deadline ก็ต้องส่ง นะครับจะนอนดึกนอนดื่นอะไรต่างๆไม่เสร็จก็ต้องให้เสร็จนะครับอันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเกิด เราส่งงานไม่ทันต้นฉบับไม่ทันบ่อยครั้งเข้านะครับ ชื่อเสียงเราจะไม่ดีละ เขาก็จะไม่เริ่มไม่ป้อนงานให้กับนักแปลคนนี้ละ นักแปลคนนี้หมายถึงเรานะครับถ้าสมมติเราเป็นคนแบบนั้นนะครับก็งานก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลงนะครับแล้วก็ในวงการก็จะมีการบอกต่อกันไปเราจะไปรับงานจากตัวเจ้าอื่นก็จะยากขึ้นยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ทำให้ดีนะครับทำให้ดีอย่างที่ผมบอกคุณสมบัติมาสักครู่นะครับ 1 2 3 4ตึ๊ดๆเข้าไปนะครับสุดท้ายเรื่องของการมีวินัยนะครับการตรงต่อเวลาอันนี้จำเป็นใครสนใจนะครับแล้วลองดูว่าตัวเองเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไรกับงานนี้ครับลองดูก็ได้นะลองดูก็ได้ เอาง่ายๆก็คือว่าบางทีเราช่วงนี้ มีหนังการ์ตูนที่เขา on air กันอยู่แล้วตาม YouTube ก็มีแหละ ก็ไปดูเวอร์ชันที่เป็นตัว Soundtrack ไปแปลที่เป็น Soundtrack เสร็จปุ๊บ แล้วลองมาดูไอ้ตัวก็เป็นพากย์ไทยลองเปรียบเทียบกันดู เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราแปลกับสิ่งที่เขาพากย์ไทยที่เขาทำกันจริงๆนั่นน่ะ มันต่างกันประมาณไหนนะครับเราจะได้มีการพัฒนาทักษะของเราออกไปนะครับเพื่อจะสามารถจะรับงานตัวนี้ได้ต่อไปในอนาคตคราวหน้ามีอะไรดีๆนะครับก็จะมาแนะนำนะครับให้กับพวกเราทุกๆคนได้ฟังกันต่อนะครับโอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ